สวัสดีครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ เจ จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม ครับก็ขอนำเรียนผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้เป็นแหวนพลอยโกเมน เป็นพลอยโกเมนเม็ดใหญ่นะครับ น้ำหนักก็แปด แปดกะรัตกว่านะครับ ก็เม็ดใหญ่ทีเดียว อันนี้เนื้อสะอาดนะฮะ ข้างในก็ไม่มีรอยแตกรอยอะไรเลยครับ เป็นเนื้อ เนื้อแก้วเนื้อใสครับ อันนี้เป็นโกเมนของไทยเรานะฮะ ก็เรียกว่าสีแดง สีแดงแก่ก่ำนะครับ ข้างในก็จะมีสีแดงอยู่ในตัว ส่วนตัวเรือนแหวนก็มีเพชรเม็ดใหญ่นะฮะ เพชร เพชรสวิตนะครับ อยู่ด้านข้าง สองเม็ดนะฮะ ครับ แล้วก็เจาะรูด้านข้างนะครับ เป็นแนวยาว ครับ เป็นเนื้อเงินครับ ชุบด้วยทองคำขาวนะครับ รูปแบบก็เรียบง่ายนะฮะ แต่ก็สง่างามครับ แล้วก็ผลงานก็เรียบร้อยดีนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นพลอยโกเมนครับ อันนี้ก็พยายามถ่ายให้เห็นชัดๆนะ เรื่องของไฟเรื่องของอะไรนะครับ ครับ ในเรื่องของเอ่อความเชื่อของเรื่องของพลอยโกเมนนะฮะ ก็เขาบอกว่าช่วยชะล้างนะความคิดในด้านร้ายให้ออกไปจากจิตใจ ทำให้จิตใจสะอาดผ่องแผ้วครับ แล้วก็กระตุ้นพลังชีวิต ให้มีความรู้สึกมีกำลังวังชา ความกระตือรือร้น แล้วก็มีความหวังในชีวิตนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยเสริมความกล้าหาญ ทำให้กล้าแสดงออกถึงสิ่งที่ตนเองคิดครับ อันนี้ก็คือพลังของพลอยก็จะช่วยเหลือเราในเรื่องนี้ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ประสบปัญหาด้านความรักอย่างเงี้ยนะ พลังของพลอยก็จะปรับความสมดุลในด้านความรู้สึกที่ดีๆออกมา แล้วก็มีพลังในการปกป้องคุ้มกัน ผู้สวมใส่ให้รอดพ้นจากภัยอันตราย รวมไปจนถึงอำนาจชั่วร้ายต่างๆ อีกทั้งพลังของพลอยก็ดีต่อระบบสมองด้วยนะครับ ทำให้มีความจำดีขึ้น ความคิดเฉียบคม นะ ช่วยในการตัดสินใจ ทำให้การตัดสินใจนั้นเฉียบขาดขึ้น แล้วก็ไม่มีความผิดพลาด ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ ต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจ ในเรื่องที่สำคัญสำคัญอยู่บ่อยครั้ง นะครับ อันนี้พลังของพลอยก็ จะช่วยเหลือเราในเรื่องนี้ ครับ รักษาความรู้สึกทางด้านลบนะ แก้อาการเฉยชาซึมเศร้าหดหู่ แล้วก็กระตุ้นให้รู้สึกมีพลังกระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดเวลา ครับ อันนี้ก็คือผู้รู้ก็ได้เขียนไว้ในตำรานะฮะ แล้วก็บอกกล่าวกับเรา อันนี้ก็มาทำความเข้าใจนะครับ ก็วิธีใช้ก็นิยมทำเป็นเครื่องประดับ แล้วก็พกพาติดตัว พลังของพลอยก็จะ เข้าสู่ตัวเราอยู่ตลอดเวลานะฮะ นักเดินทางในอดีตก็ นิยมพกติดตัว นะฮะ เพราะเชื่อว่าจะทำให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆได้ ครับ ข้อมูลโดยละเอียดของแหวนวงนี้ก็เข้าสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูในเว็บไซต์ได้ เจ ขีดกลาง จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม ครับ สำหรับผู้ที่จะนำพลอยไปทำเครื่องประดับส่วนตัวก็ติดต่อมาโดยตรง นะครับ ผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ นะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง แปด แปด หก แปด ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียน นะผลิตภัณฑ์แต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ